สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ครับจะพามาดู quest กิจกรรมใหม่นะครับก็เยอะมากมายสำหรับวันนี้นะสำหรับธีมวาตารุนะครับเดี๋ยวไปติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะฮะ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็ขอฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ Plern Zone Gaming นะฮะแล้วก็ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับสองช่องเลยนะฮะก็ ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคมาเข้าเรื่องกันนะครับสำหรับ quest ของวาตารุนะครับมันยังมีอีกนะ นั่นก็คือนะครับอ่า ดันเจี้ยนวาตารุนั่นเองนะก็เป็น dungeon เฉพาะของวาตารุเลยนะครับเดี๋ยวมาลงกันดูนะ แล้วก็สำหรับใครที่หาคลิปเกมเอายังไม่เจอก็มาดูที่ playlist ได้นะมีอยู่ใต้คลิปนะครับท้ายคลิปก็มีนะครับแล้วก็หน้าช่องก็มีก็ไปติดตามกันได้นะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยเรามาดู quest นะครับทางขวานะครับจะเป็น quest นี้นะ Wander ตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ มันก็จะพาเราไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นเวทเกตนะครับเมื่อกี้เห็นแบบๆอ่ะเป็นเวทเกตจริงด้วยนะครับพันธราเวทเกตนะครับก็เดินไปหา เอ พี ซี อยู่หน้าประตูนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะฮะก็เป็น dungeon ไว้ให้ลงนะ อ่ะกดเข้าไปครับ อืม โอเค กดคุยอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับมันจะมีให้เลือกนะครับ ถ้าเกิดเราจะลงดันให้เลือกอันสุดท้ายนะ อ่าเดี๋ยวเรากดตกลงตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเลือกอันสุดท้ายกัน อันนี้ก็จะดูเกี่ยวกับกติกานะครับ อ่ะออกมาลงเลยแล้วกัน Inside เรียบร้อยจัดไป let's go มันก็จะเข้าไปในด้านในนะครับ มันจะเป็น dungeon นะครับ นี่ครับเราก็จะอยู่ที่พายอนนะ ก็เงื่อนไขครับก็คือเราจะต้องทำการตี monster นะครับรอบๆเมืองให้หมดนะครับ ก็ monster ก็จะมีเลือดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ผมตีเนี่ยประมาณสามครั้ง สองถึงสาม ครั้งเลือดประมาณ สามถึงห้า ล้านประมาณนี้นะใครที่ตีเบาๆก็ ต้องเพิ่ม damage นิดนึงนะฮะ มันไม่ได้ตียากครับมันแค่ถึกนะฮะ เห็นไหมครับตีล้านสอง ประมาณสามล้านนะเลือดประมาณสามล้านนะครับเออ ก็ไล่ตีไปเรื่อยๆนะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ดูตามจุดสีแดงว่า ว่ามันเหลือตัวไหนบ้างนะครับส่วนกิจกรรมก่อนหน้านี้ที่เราทำกันไปก็ไปไล่ทำมาทุกวันนะ กิจกรรม วาตารุเนี่ยมันจะมีอยู่ราวๆน่าถึงวันที่สี่เดือนหน้านะ กิจกรรมตีมอนเนี่ยก็ประมาณวันที่หกนะ เดี๋ยวจะมีอีกทีวันที่สี่ถึงหก ของวาตารุเองเนี่ยถึงวันที่สี่นะครับ กิจกรรมเจ็ดวันนะครับ ที่เป็นมังกรนะ เป็น Daily Quest อะไรพวกนี้เนาะ ทำครบห้าวันก็ได้ของด้วยนะครับ แล้วก็ไปเปิดจิ๊กซอว์นะครับ เอาไอเทมพิเศษอีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็นพวกเหรียญสุ่มกาชานะ เดี๋ยวไว้ผมมาทำสรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันระหว่าง การรวบรวมนะครับ เหรียญกาชานะ เหรียญกาชาตู้วาตารุนะ ว่ามันสามารถรวบรวมจากที่ไหนได้บ้างนะ เดี๋ยวผมทำสรุปรวมให้นะครับ เบ็ดเสร็จนี้ก็ได้หลายร้อยเหรียญเหมือนกันนะฮะ สามารถสุ่มได้หลายครั้งอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่ต้องเติมนะ สำหรับสายฟรีอะนะครับ สายฟรีเพียงแค่คุณทำกิจกรรมเท่านั้นนะ เหรียญกาชาสีทองครับ ที่ไปใช้สุ่มนะครับ costume นะครับ ตู้วาตารุเนาะ เดี๋ยวทำให้นะครับ ส่วนอีก quest หนึ่งนะครับของ อ่า Golden Dragon นะครับ มังกรสีทองเนี่ย เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นของอาชีพ ตอนมันเปลี่ยนอาชีพแล้วเนาะ ซึ่งสายฟรีนี่ก็ค่อนข้างทำทำยากนะครับ ทำไม่ได้หรอกนะฮะ ต้องเป็นสายเติมนะครับ อาจจะได้อาจจะไม่ได้ลงคลิปของมังกรอีกตัวหนึ่งที่อยู่นอกพอนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำ quest นี้กันก่อนแล้วกันนะ โคตรเยอะเลยนะครับ เยอะมาก มีคนมาแจมด้วยนะ ก็ damage ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เขาก็แจมเราได้อยู่ โอเค เข้าไปด้านในแล้วประตูตรงกลางมันเปิดแล้วนะ ตอนแรกมันยังไม่เปิดนะ มันมีลำแสงกั้นไว้นะครับ ข้างในก็จะเป็นพวกหุ่นนะครับ สีแดงเนี่ยนะครับ มันก็ตีไปเลย อันนี้จะเป็น wave สุดท้ายแล้วด้านในนะ ก็น่าจะผ่าน อ่า ตีเข้าไป ตีเข้าไป อึดเหมือนกันนะเนี่ยนำเล่นไปนะครับ อืม ตีเข้าไป ช่วงนี้กิจกรรมมันเยอะมากนะครับ เอา เอ็ม นะ มันจะมีกิจกรรมครบรอบ สี่ ปีอีกนะครับ แล้วก็มี collab วาตารุอีกนะครับ เยอะเลย วันนี้ก็เลยลงคลิปเยอะมาก อาร์ เอ็ม นะครับ อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่สี่แล้วมั้งเนี่ย ปกติไม่ได้ลงเยอะขนาดนี้ครับ แต่ว่าไม่อยากทิ้งไว้นะ อยากให้จบๆกันไปครับ ทีละ quest นะครับ พอดีผมไม่ได้ไม่ได้ stream ไง ถ้าเกิด stream ผมก็จะเล่นยาวๆเลย ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงทำครั้งเดียวนะ แต่ว่าไม่ได้ stream นะครับ ไม่สะดวกนะฮะ ก็เลยทำคลิปแยกมาให้ดูแล้วกันนะ เผื่อใครติดตามอยู่ นี่ครับมันจะได้ item มาอันนึงนะครับ มันจะเขียนว่า Mobility Energy นะครับ เราจะต้องรวบรวมตรงนี้ห้าชิ้นนะครับ ไปให้ พี ซี เมื่อกี้นะ ง่ายๆเลยเราลงดันเพื่อมาเก็บของนี่แหละ เฮ้ยใกล้หมดแล้วนิดเดียว อ่า ตัวสุดท้ายแล้ว เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมีทั้งล่างอีกตัวหนึ่งนี่หว่า มีทั้งล่างอีกตัวหนึ่ง นี่ครับสองตัว อ่าโอเค มันให้ทำลาย Magic Device เนี่ย B นะครับ สี่ ห้า อันนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ตีเป็นหนึ่งอัน เหลืออีกสี่อันนะครับ เนี่ยเป็นแท่นในตรงเนี้ยที่เป็นแท่นสามเหลี่ยมเหมือนลูกข่างเนาะ ตีให้มันแตกนะครับ ทุกจุดเลย สี่จุดเหลือจุดสุดท้ายละ เมื่อกี้ตีไปสาม อ่ะโอเคแล้วครับ อ่าบอสมาแล้วครับ Demon King นะฮะ นี่ครับตี Demon King ไปนะครับ อ๋อมีหุ่นยนต์ช่วยเราอยู่นะ ตีเลยตีเลยโอ้ยเออ อัดไม่เข้าเลยอะ เฮ้ยเราตีไม่ค่อยเข้าปะ หรือว่ามันมันบังคับตีประมาณนี้ คิดว่าน่าจะผ่านกันทุกคนมั้ง เอ้ยกดผิด อ่ะรับของกัน นี่ครับ มีหุ่นยนต์ช่วยเราครับอืม นี่ครับข้าตีมันตีมัน เยี่ยม นี่ให้ชัดๆหน่อย อ่าโอเคครับ drop ของเลย อ่ะผ่าน ผ่านดันเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เข้ามาแบบไม่ตัดเลยนะ ให้ดูนะครับ จากนั้นจากนั้นก็กลับไปที่ เอ็น พี ซี เลยนะครับ เอา อ่า energy นะครับ เมื่อกี้ไปไปส่งนะห้าชิ้นนะ คิดว่าน่าจะให้ไอเทมนะครับ มันจะได้สองมาสองอันนะครับ มีไอเทมเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะครับ อ่ะเอา energy ไปเขาก่อนห้าก้อนนะครับ นี่ นี่เราจะได้ D ดี วาย มานะครับ มันจะเป็นผลึก สีทองนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ดี วาย Dragon Essence นะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเปิดจะได้ของเลยนะ เป็นของพิเศษนะครับ มีอะไรบ้างอะ Machine Dragon Wing Card เป็นการ์ดนะฮะ โอ้ นี่ไง เป็นการ์ดพิเศษเลย โอ้โห ราคา ห้าร้อย เอ็ม นะฮะ ตี เอ็ม วี พี mini แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วโดน เอ็ม วี พี mini เบาลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เป็นการ์ด headwear ล่าบอสนะครับ เป็น Dragon Wing Card นะ Machine Dragon Wing Card นะ อีกอันนึงจะเป็นปีกนะครับ เฮ้ย ปีกที่คุ้นๆนะเนี่ย Machine Dragon Wing อันนี้คุ้นๆเลย เหมือนปีกในตู้กาชาเลยนะเนี่ย ก็ stat บวกสองครับ Physical Pen Magical Pen อ๋อ ส่วนเหรียญตรงนี้คือเอามาแลกของนี่เองนะครับ มันก็จะใช้แลกของกาชาด้วยนะครับ เฮ้ย มันลักษณะมันเหมือน เหรียญนั้นไหม เหรียญที่ตู้กาลเวลาเนาะ มีทั้งบัตร มีทั้งเหรียญสุ่มแล้วก็เหรียญแลกนะ อันนี้สามารถแลกได้เลยนะ ถ้าเกิดเรามีมีเหรียญพอนะ เออ เหมือนตู้ ตู้กาลเวลาเลยอะ ไอ้ Time with Machine นะครับ เออ ดีเหมือนกันนะครับ สามารถรวบรวมนะครับ ไอ้เหรียญนะครับ เหลืองๆนี่ครับ ถ้าเป็นอ่าเหรียญกาชาจะไว้สุ่มใช่ไหม แต่ว่าผลึก essence ตรงเนี้ยเอามาแลกได้เลยนะครับ ไอเทมเหมือนกันเลยอะ นี่ครับ ไอเทมเหมือนในตู้กาชาเป๊ะๆเลยนะฮะ อ่ะโอเค คิดว่าน่าจะ ครบถ้วนแล้วมั้งสำหรับกิจกรรมลงดันในวันนี้นะ นี่ก็ปลดล็อกนี่อีกนะฮะ ปลดล็อกจิ๊กซอว์อีกนะครับ อ่าอย่าพอครบสามจิ๊กซอว์ใช่ไหม เราก็จะได้รับเหรียญอีกสามสิบเอาไปสุ่มอีกนะ อ่ะโอเค อ๋อแล้วก็กล่องนี้อันนึงนะครับกล่องนี้ได้วันละหนึ่งครั้งนะ เปิดมาเนี่ยจะได้รับอ๋อไอเหรียญกาชาเนาะ ยี่สิบถึงห้าสิบ นะครับสุ่ม อ๋อไม่ใช่เหรียญกาชานะครับ เป็น ดี วาย Dragon Machine นะครับเป็นตัวแรกนะครับอ่ากิจกรรมที่แล้วนะ นี่เอามาแลกได้เหมือนกันนะครับเป็นแลกของ Exclusive Limited Edition นะครับสำหรับธีมวาตารุนั่นเองนะอ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ